สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้มอีกแล้วนะคะ ที่ช่องไร่พินันชาแนลค่ะ วันนี้ปุ้มเอาบอนสีบอนเก่ามาอีกให้ดูนะคะ เป็นลูกบอนสีม่วงมงคลนะคะ เป็นบอนหายากนะ บอนตามหานะคะ ตอนนี้บอนสีม่วงมงคล นี่ อันนี้คือได้มาจากการที่แบบแยกผ่าหัวจากต้นแม่เขานะคะ แล้วปุ้มก็เอามาเพาะแล้วก็แยกเสร็จแล้วก็เอามาปลูกเขาก็แตกออกมานะคะ นี่ก็แตกออกมาได้เป็นแบบเนี่ยจะสามจะได้สามใบแล้ว เพิ่งเอามาให้ดู จากการผ่าหัวในตอนนั้นนะคะ นี่ต้นใหญ่ นี่บอนสีม่วงมงคลเป็นบอนสีตามหานะคะ บอนโบราณบอนเก่านะคะ แล้วก็ตอนนี้คือหายากพอสมควรนะคะ ไม่ค่อยมี นี่บอนสีม่วงมงคลใบจะใหญ่มากเลยนะคะ ไม่ได้เอาต้นแม่มาให้ดูใบจะใหญ่แล้วเขาก็จะออกสีม่วงๆค้ำๆเข้มๆแล้วใบก็จะหนาๆนะคะ ใบก็จะออกกลมๆหนาๆใหญ่ๆนะคะ อันนี้เป็นต้นลูกนะคะ นี่นี่กำลังจะจะคลี่ใบ บอนสีม่วงมงคลหายากราคาก็แพงนิดนึงนะคะแต่นี่ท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 ำไว้ที่ผ่าหัวไว้ขึ้นไม่ไม่ไม่กี่ไม่กี่อันเองอะไม่กี่หัวเองนะคะ ที่ขึ้นอะนอกนั้นก็เน่าก็มี อันนี้คือติดอาจจะอันนี้ติดคือได้นี่ได้เป็นบอนสีลูกลูกเขาบอนสีม่วงมงคล ถ้าไปตามร้านต้นไม้ก็หายากนะคะ ก็ก็จะมีอีกแบบนะม่วงมงคลอ่ะสีออกจะออกม่วงกว่านี้อีกนะคะ อันนี้สีก็ยังไม่ค่อยสวย มีแบบมีแบบเป็นแบบสีม่วงๆเลยก็มีค่ะ อันนี้คงยังไม่กัดสี ก็จะได้แค่ประมาณนี้ สีประมาณนี้ แม่เขาก็จะได้ประมาณนี้ม่วงแบบ ม่วงน้ำตาลน้ำตาล ประมาณนี้ค่ะ จะไม่ม่วงมากกว่านี้ขึ้นอยู่กับแดดด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่นี่แตกให้นี่แตกใบสามได้ก็ดี แต่จริงๆแล้วอ่ะม่วงมงคลอ่ะทนมากเลยนะคะ เป็นเป็นบอนสีที่ทน แล้วก็แข็งแรง ไม่ค่อยทิ้งใบง่ายๆ อยู่ได้นานมาก เนี่ย อันนี้มาใบสองใบจะใบสามแล้วก็ยังแบบแข็งอยู่แล้วก็เนี่ย แข็งก้านแข็งอยู่เลยอะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นอันอื่นนะ มีใบหนึ่งใบสองก็เริ่มทิ้งแล้ว เพราะว่าปุ้มเลี้ยงบอนนอกตู้ไม่ได้เลี้ยงในตู้ก็เลยแบบ มันก็จะได้สามใบเต็มที่ไหม สามใบสี่ใบ เพราะว่า เดี๋ยวก็ทิ้งใบ แต่นี่ก็ทนนะ เพราะว่า ขนาดว่าไม่ได้เลี้ยงในตู้นะ เลี้ยงเลี้ยงนอกตู้ค่ะ ก็ยังได้ ก็เป็นใบสามแข็งๆนะ ไอ้พวกนี้ก็ยังสภาพดีอยู่ บอนสีม่วงมงคลเป็นบอนที่ ถ้า ถ้า ถ้าถามร้านต้นไม้เขาก็ว่าหายากนะคะ หายากอยู่ราคาก็เลยยังแรงอยู่ เป็นบอนตามหา ใครหาซื้อก็ หาซื้อ ใครถ้าซื้อได้ง่ายหรือว่าเจอที่ไหนก็ซื้อมาสะสมเก็บไว้นะคะ ชื่อเขาดีม่วงมงคล บอนสีม่วงมงคล เนี่ยเป็นลูกบอนน่ารัก เขาก็ โตมาหน่อยนึงละ ต้นแม่คือจะก้านใหญ่แล้วก็ใหญ่กว่านี้เยอะเลยไม่ได้เอาลงมาให้ดู อันนี้เป็นลูกเขาจากการผ่าหัวของเราเองอะ น่ารักมาก ยังไงปุ้มก็ฝากกดติดตามกด กดกระดิ่งนะคะ กด กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ที่ช่องไร่พินันชาแนลนะคะ เดี๋ยวจะเอาบอนสีมาให้ดูหรือว่าต้นไม้อะไรแปลกๆ หรือว่า ว่านแปลกๆอะไรมาให้ดูนะคะ อันนี้ก็ เอามาอวดเท่าที่มี อันนี้คือเพาะได้ที่จากการผ่าหัวของบอนต้นแม่เขานะคะ ก็ได้ประมาณนี้ ก็สวย ก็สวยแหละเนี่ย ค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ที่ช่องไร่อภินันท์ชาแนลนะคะ ไปแล้วค่ะ